ท่านผู้ชมครับเครื่องบิน เอฟ เอ สิบแปด เอฟ สอง ที่นั่งตกเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม เอส หกสิบ ตก จีนถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม ถ้าหากว่าต้องการแสดงความประสงค์ต้องการความช่วยเหลือก็ยินดีฮะ ขอให้มีการยื่นมา จีนก็ยินดีที่จะทำการช่วยเหลือครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีเรื่องของข่าวสารต่างประเทศนะครับจะนำมาเสนอกันเป็นประจำทุกวันนะฮะเนื่องจากว่ามีท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็บอกว่าเออก็ดีเหมือนกันฮะจะได้เปลี่ยนมุมมองกันบ้าง ฟังแต่ข่าวเขมร วันนี้ก็จะมีเรื่องของข่าวอเมริกาฮะท่านผู้ชมที่เกี่ยวข้องกับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาฮะ วันที่ทรัมป์เนี่ยกำลังเดินสายที่จะทัวร์เอเชียฮะ แล้วก็ได้มีโอกาส เดินทางมาที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยสาระสำคัญเลยท่านผู้ชมครับมันยิงนก เรียกว่ากระสุนนัดเดียวนะได้สองเด้งก็คืออ้าว การมาทำข้อตกลงสันติภาพครับตรงเนี้ยหวังเรื่องของรางวัลโนเบลในสมัยหน้านะสมัยนี้ไม่ได้แล้วนะฮะมันตกไปสู่ฝ่ายค้านเวเนซุเอลา ข้อที่สองก็คือว่าการมามาเลเซียในครั้งนี้หวังเรื่องของดีลการค้านะฮะ จากไทยและกัมพูชาและอะไรรู้ไหม เอ็ม โอ ยู ที่เกี่ยวข้องกับแร่เอิร์ธ เป็นแร่ที่หายาก เรียกว่าการมาครั้งเนี้ย คุ้มค่าฮะทรัมป์เนี่ยคุ้มค่ายิ้มกลิ่มอย่างมากเลย ทีนี้นอกเหนือจากนี้ยังไม่พอ หลังจากที่เดินทางมาที่มาเลเซียแล้วทรัมป์เนี่ยนะครับก็ต้องเดินทางไปเยือนชาติต่างๆฮะในโซนเอเชียเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็อีกหลายๆประเทศ ทีนี้วันนี้ท่านผู้ชมครับมันก็จะมีประเด็นหนึ่งฮะที่จะต้องนำมาเล่ากันให้ฟังนะถึงแม้ว่าเหตุการณ์ การลงนามสันติภาพเนี่ยนะครับมันก็จบไปแล้ว เรากำลังจะสื่อว่าในวันนั้นน่ะเนี่ยฮะ ก่อนที่ทรัมป์นะครับจะมีการบินมายังประเทศมาเลเซียสหรัฐอเมริกาครับได้มีการส่งเรือบรรทุกบินฮะ ยู เอส เอส นิมิต แล่นเข้ามาในเขตของทะเลจีนใต้ ทีนี้สื่อ Impedance เนี่ยนะครับก็ได้มีการรายงานนะตามรูปภาพกราฟิกเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการจะสื่อว่า เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้นะฮะมันไปจอด ใกล้เคียงกับพื้นที่ มาเลเซีย สิงคโปร์ฮะแต่ว่าจอดห่างกัน แล้วมันก็มีการปรากฏข่าวท่านผู้ชมครับ ของอากาศยานปีกตึงแล้วก็ปีกหมุนฮะ ล่วงลงสู่ทะเลในเวลาที่ไล่เลี่ยงกันแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับการมาของเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส นิมิตในวันนั้นมันเป็นการบ่งบอกว่า เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้นะฮะแล่นมาเพื่อการคุ้มกันฮะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ หากว่ามันมีเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉิน การที่อเมริกาต้องมีการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาฮะแล้วก็มา standby เนี่ยนะฮะใกล้เคียงกับ น่านน้ำสิงคโปร์และมาเลเซียเนี่ย มันเป็นข้อบ่งชี้ว่า สามารถที่จะดำเนินการทำภารกิจฉุกเฉินฮะเช่นการช่วยเหลือประธานาธิบดีออกจากพื้นที่ หรือการส่งเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะครับไปรับตัวประธานาธิบดีแล้วก็มาลงจอดในดาดฟ้าเรือ หรือแม้แต่การส่งเครื่องบินขับไล่ไปทำภารกิจฮะ ปฏิบัติการอากาศสู่พื้น หรือปฏิบัติการการลาดตระเวนเหนือน่านฟ้ามาเลเซียก็ตามแต่ หากว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา นี่ก็เป็นการเตรียมการในฝ่ายของอเมริกา อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าท่านผู้ชมครับ นอกเหนือจากการเข้ามาคุ้มกันนะ ในประเทศมาเลเซียยังไม่พอ เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้นะครับ ก็ต้องการมาแสดงพลังฮะ ในเชิงสัญลักษณ์ให้จีนเป็นที่ประจักษ์ว่า อเมริกา comeback ฮะ ก็คือว่าตอนนี้อเมริกากำลังที่จะมามีอิทธิพลแล้วนะ ในแถบของเอเชีย ซึ่งเราก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่อเมริกาเนี่ยเขาต้องการนำเรือบรรทุกเครื่องบินฮะเป็นสัญลักษณ์ของพลังอเมริกา ก็ต้องนำมาเฉิดฉาย ในแถบของทะเลจีนใต้ ซึ่งจีนก็ไม่ได้มีการกล่าวอ้างสิทธิ์มาโดยตลอดว่า ทะเลจีนใต้มันเป็นของจีน อเมริกาก็ต้องการเรียกว่าสร้างอิทธิพลฮะสร้างพลังให้จีนเป็นที่ประจักษ์ ก่อนที่จะมีการเดินสายครับเยี่ยมเยือนพันธมิตรนะฮะทุกทุกประเทศ ไม่เว้นแต่จีนนะจีนเนี่ยทำก็จะมีการเดินทางเข้าไปคุยเหมือนกัน ก็คือเรื่องของการค้าขายนี่แหละ แต่ก็มีความเชื่อมั่นกันว่าบางอย่างเนี่ยจีนก็ ไม่อยากจะมีปัญหา นะฮะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยจีนเขาก็มองว่าตัวเขาเองเนี่ยก็พร้อมฮะที่จะมีการเปิดปฏิบัติการอะไรก็ได้ หากว่าอเมริกามีความต้องการ คืองานนี้ท่านผู้ชมครับพญามังกรฮะกับพญาอินทรีเนี่ยนะฮะกำลังจะไปถกกัน แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยก็มีคำว่า military power ฮะจากทั้งสองฝ่าย ก็คิดว่าก็คงจะไม่มีการเสียเปรียบ กันอย่างมากมายฮะสำหรับสองประเทศนี้ก็มักจะมีการแข่งขันในเชิงของการค้าซะมากกว่า และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีที่ เรียกว่าไฟที่จะเล่นของสงครามมากนักนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการเล่นการค้าซะมากกว่า ตั้งแต่ในสมัยแรกครับก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าทรัมป์เนี่ย เล่นสงครามการค้ามากกว่าสงครามทางทหาร คือก็ไม่อยากต้องการนะใช้กำลังเนี่ยห้ำหั่นกัน เพียงแต่ว่า มักจะมีการใช้เรื่องของพลังทหารเราเนี่ยมีการเข้าไปข่มฝ่ายตรงข้ามมากกว่า เหมือนกับกรณีที่ ปูตินนะฮะมาเยือนที่เบโกรอดนะใน阿拉斯ก้าทรัมป์เนี่ยก็เหมือนกันนะเอาเครื่องบินแบบ บี สอง เอา เอฟ ยี่สิบสอง มาบินเหนือปูตินโชว์พลัง เพื่อต้องการให้ปูตินเนี่ยนะฮะได้เห็นแล้วก็การเจรจาเนี่ยมันจะได้ smooth ราบรื่นฮะแต่ปรากฏว่าปูตินไม่สนใจ เขาก็มองว่าเขาก็มี ไอ้เครื่องบินแบบเนี้ยนะฮะ นุกเขาก็มีอเมริกาก็มีเขาก็ไม่ได้กลัวฮะเขาก็รักษาผลประโยชน์ของตนเองนะฮะอะไรที่ เขามองว่าเสียเปรียบเขาก็ไม่เอานะครับท่านผู้ชมครับ ตรงเนี้ยก็เลยกลายเป็นสาระหลักฮะที่ทรัมป์ฮะมีการเดินทางเข้ามาเยือน เอเชียนะฮะและก็สิ่งหนึ่งที่ทรัมป์พูดนะ หลังจากที่มันมีกระแสข่าวว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก เออเครื่องบิน เอฟ สิบแปด เอฟ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม เอส หกสิบ อาร์ มันร่วงฮะสองลำเนี่ยห่างกันเพียงสามสิบนาทีทรัมป์บอกว่า น้ำมันฮะมันหมดเออฟังแล้วก็ตลกดี ท่านผู้ชมครับเครื่องบิน เอฟ เอ สิบแปด เอฟ สองที่นั่งตกเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม เอส หกสิบ ตก จีนถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม ถ้าหากว่าต้องการแสดงความประสงค์ต้องการความช่วยเหลือก็ยินดีฮะ ขอให้มีการ ยื่นมาจีนก็ยินดีที่จะทำการช่วยเหลือครับ แต่ว่าเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับไอ้เรื่องของอากาศยานตกเนี่ยบางทีอาจจะเป็นข่าวลวงก็ได้ครับ ไม่ได้เป็นข่าวจริงก็ได้ครับแต่ว่า มันมีการถูกปล่อยออกมา โดย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้มีการกล่าวเรื่องนี้บนเครื่องบินแบบ Air Force One นะในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมา